รักทางไกลจะต้องดูแลแบบไหนคะนะผู้ชายถึงจะติดเราค่ะ ทำให้เขาเนี่ยเป็นพวกเดียวกันกับเราครับ เคสของรักทางไกลและมีปัญหามากที่สุดที่คอม consult นะคือมักจะมีการท้าเลิกทะเลาะหึงหวงเงียบใส่กันเริ่มที่จะบล็อกใส่กันคือปัญหามันเริ่มบานปลายมากขึ้นครับความสัมพันธ์เริ่มดิ่งแต่จริงๆแล้วรักทางไกลควรทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเป็นพวกเดียวกันกับเรา เช่นการขอความช่วยเหลือครับ อะไรบางอย่างเล็กๆเช่นขอยืมหนังสือขอให้ช่วยเติมอินเทอร์เน็ตนิดหน่อย ขอให้ช่วยเลือกเสื้อผ้านิดหน่อย ขอให้เขาช่วยอะไรก็ได้ครับเล็กๆครับคือความคิดของอีกฝ่ายจะรู้สึกดีครับกับเราทันที ถ้าคุณทำให้อีกฝ่ายเป็นพวกเดียวกันกับเราครับ3ครับอย่าโชว์ว่าคุณหึงครับแต่จงทำให้เขากลับหึงเรามากกว่าครับ เคสใดก็ตามแต่ถ้ามันเป็นรักทางไกลแล้วคุณโชว์ว่าคุณหึงคุณหวง คุณจี้จิกไปกับใครมีผู้หญิงกี่คนมีผู้ชายกี่คนคุณอยู่ที่นั่นเพื่อนผู้หญิงชื่ออะไรพยายามสืบอะไรต่างๆพวกนี้อีกฝ่ายจะรู้สึกว่าคุณเป็นของตายครับ ของตายเท่ากับไร้ค่าและคุณจะเห็นว่าเขาเริ่มเปลี่ยนไปครับเพราะคุณโชว์ตำแหน่ง ทางใจหรือทางความคิดอันต่ำต้อยว่าคุณเนี่ยโฟกัสอยู่ที่เขาคนเดียวแต่ในขณะบางคู่ที่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณไม่เห็นหรอกว่าฉันอยู่ที่เนี่ยฉันมีความสุขขนาดไหนอีกฝ่ายจะโฟกัสคุณมันจะมองแต่คุณมันจะเพ่งเล็งแต่คุณมันจะยึดติดคุณและมันจะพยายามวิ่งไล่ตามคุณ
ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม 8,900 บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม 13 จิตวิทยาชนะเกมรักราคา 3,900 รวมถึง 37 เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา 3,900 นะครับรวมถึง 39 จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่ 3 ราคา 3,900 มูลค่าทั้ง 4 คอร์สเนี่ย 19,600 บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง990 บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ LINE แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง 5 ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ